แฮมแฮมอุ๊ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง PzartGanz Channel นะครับ วันนี้เรากลับมากับเกมดาบพิฆาตอสูรนะ สวัสดีคุณวาเลรี่ด้วยนะครับ ผมมาคนแรกเลยน่ารักมากเลยอ่ะ สุดยอดมาก คุณวาเลรี่ไปดูมายัง สวัสดีคุณเอ่อ
鬼滅の刃
จิตพานุใจแจ้งด้วยนะครับแซบจ้าด้วยแซบจ้าด้วย
清谷剣舞ツー。
สวัสดีคุณวีโก้ครับด้วยนะครับ ผมสวัสดีทุกคนเลยนะยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เป็นไงกันบ้าง ได้ไปดูกันมาเปล่า ได้ไปดูกันมายัง ผมยังไม่ได้ดู ผมไปดูมาแล้วครับ ผมไปดูมาแล้ว ผมบอกเลยว่า สุด สุดจัด ดูอะไร ดูนี่ไง ภาคปราสาทไร้ขอบเขตไง มีใครไปดูมาบ้างวันนี้ หนังสองชั่วโมงสามสิบเนื้อเรื่องอาคาสะไปแล้วสองชั่วโมง <laughs> อย่า spoil สิ <laughs> คือแบบ น้ำตาจะไหล จริงๆ ดูจนขวดขาเลย <laughs> จริง ผมนี่เรียกว่าจัด เบาะโซฟาไปบอกตรงนะ ขนาดเบาะโซฟาบนสุดอะเจ็ดร้อยกว่าบาทอะนั่งก็ปวดหลังชิบหาย ไม่ได้แก่ไม่ได้แก่ แต่ว่าแบบนานมันนานมันนานเกิน
炭治郎。
เดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่เก็บของนะผม จริงๆ จุดประสงค์ของไลฟ์นี้ไม่มีอะไรคือ เน้นเน้นพบปะประชาชน <laughs> วันนี้เน้นมาพูดคุยนะ พูดคุยเน้นคุยล้วนๆ แต่ว่ามีเล่นแน่นอน มีเล่นแน่นอน แต่อาจจะเป็นท้ายๆนะครับ
下にいると輝くというか。
ก่อนอื่น ผมอะอยากได้ อยากได้ด่านให้ครบก่อน ก็เลย ไอ้นี่ เออ จริง ถ้าคุณเอ่อ ปัทาปัทรพรไป พัทรพรเนี่ย ถ้าคุณพัทรพรไปดูมาแล้วจะ รู้สึกอย่างหนึ่งเหมือนกับผม ผมแบบว่า เรียกได้ว่าพอถึงช่วงประวัติอาคาสะนี่คนลุกไปเยี่ยวกันเต็มเลย <laughs> คนลุกออกจากโรงกันกระจุยบอกว่าแวะพักอะไรเงี้ย เพราะว่าในเรื่องเขาเอาจริง รู้สึกไงบ้าง ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า ตอนท้ายๆ request ได้ใช่ไหม request ได้แน่นอน request ได้แน่นอน เดี๋ยวเล่นให้เลย เดี๋ยวเล่นให้เลย สวัสดีคุณก๊อตแม็กมาด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ ผมว่าวันนี้น่าจะมีคนไปตามเยอะอยู่นะ เพราะว่า วันนี้ผมไปมาโหยคนเต็มเลยทุกคน คนเต็มเลย มีคนแต่งคอสเพลย์ไปด้วย ก็เอานะภาพสวยดี เฮ้ย ฉากต่อสู้คือ สุดจริง โดยเฉพาะพ่อหัวเหลืองเนี่ย สวัสดีคุณมิตรด้วยนะฮะยินดีต้อนรับนะครับผมคิดถึงจังเลยคุณมิตร วันนี้ในสุดเราก็ได้กลับมาเจอกันแล้ววะ คุณมิตรผมมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งเว้ยแบบว่า ผมว่าคุณต้องชอบแน่ๆแต่ว่าผมขออุบไว้ก่อนดีไหม ไม่อุบดีกว่า ไม่อุบดีกว่า ผมว่าผมไม่นี่ เมนเกนยะ แต่คือออกสองซีนเออเกนยะ เกนยะเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากจริงๆผม จริงๆก็รู้แหละ คือเชื่อป่ะจริงๆผมคิดว่าแม่ง มันเข้า Netflix ไหมคิดว่าเข้าครับแต่ใช้เวลาหน่อยน่าจะนาน เกนยะคือพูดถึงเกนยะนะ ไม่ใช่ดิไม่ได้จะพูดถึงเกนยะแค่จะบอกว่า จริงๆผมคาดหวังว่ามันจะมีแค่สองภาคนะเว้ย แต่ถ้ามาทรงเนี้ยผมว่ามีสามว่ะ ถ้างี้แม่งสาม The Movie แน่นอน ผมก็คิดอยู่ว่าเอ้ยเขาจะเอาจริงเหรอวะแบบเนี้ยแบบ มันมันนานนะมันนาน <laughs> เราต้องอดทนดูแบบ แบบอดทนรอดูน่าน่าจะนานอ่ะผมว่าแต่ละแต่ละฉากไม่ได้ทำง่ายๆนะแต่ คือแบบ คุณภาพเขาเอาเรื่องจริงอะดิ <coughs> ที่ลงคลิปได้ไต่แรงบ่อยๆนะดูเพลินเอ่ยชอบก็ขอบคุณมากนะครับผม เหมือนจะสามเออใช่คุณคุณเอ่อคุณมิตรไปดูมายังคุณมิตรได้ไปลองปะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยชึบ เออ อสูร อสูรอหนึ่งอสองอเวนเจอร์ <chuckles> ยังรอตั้งนานเลยเออ แต่อันนั้นมันอเวนเจอร์เรายังพอทนไง เอออะ เอาจริงๆนะมันจะมีสักกี่คนที่แบบไปดูดาบพิฆาตอสูรภาคเนี้ยโดยที่แบบไม่รู้เนื้อเรื่องมาก่อนเลยไม่รู้เนื้อเรื่องเลยสักนิดนึงนะ แบบไปเข้าไปดูโดยไม่ดูเนื้อเรื่องอ่ะผมว่าน้อยนะเว้ย น่าจะแบบทุกคนน่าจะดูมาแทบจะหมดแล้ว <chuckles> อย่างน้อยๆก็น่าจะรู้เนื้อเรื่องมาเกือบหมดแล้วแต่เออเอาตรงๆก็มีบางฉากที่แบบว่า ลืมไปเหมือนกันนะ ดูแล้วเกือบวูบ <laughs> คิดเหมือนผมเลยว่ะคิดเหมือนผมเลย ขนาดผมแบบว่า เอ้ยแต่เอาจริงผมว่าเขาทำได้ดีอย่างหนึ่งนะเขาทำได้ดีเรื่อง ไอเนี่ยการบิวน้ำตาคนดูอ่ะผมเชื่อว่าผมดูแบบไม่คิดเลยนะว่ามัน มันจะทำให้แบบว่า มันซาบซึ้งใจได้ขนาดนั้นอ่ะ แต่ทำดีจริงคือ ดูแล้วแบบ ขนลุกอ่ะ ดูแล้วต้องถึงกับหลั่งน้ำยายอ่ะ หลั่งน้ำตา มีใครรู้สึกซาบซึ้งเหมือนผมบ้างไหมจริงๆผมค่อนข้างแบบว่ารู้สึกว่ามัน มันมันทำในเรื่องมันได้เอาเรื่องเหมือนกันนะ หมายถึงเรื่องการบิวเนี่ย <chuckles> แต่ญี่ปุ่นเขาบิวเก่งอยู่แล้วอันนี้เข้าใจได้ ถ้าไม่รู้ก็เข้าไปเสพงานภาพเออจริงๆอ่ะผมก็รู้สึกว่าเข้าไปเนี่ยไม่ได้คาดหวังเรื่องเนื้อเรื่องหรอก คาดหวังงานภาพ แต่ก็เข้าใจอย่างอยู่ว่าอาคาสะเขาแบบ คือเขาปูมาตั้งแต่ภาคเรนโงคุแล้วอะว่าแบบไอตัวเนี้ยนะแม่งสร้างประเด็นเอาไว้ไปฆ่าเรนโงคุนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วแบบจะให้พี่แกมาจบโดยที่แบบว่า รีบๆจบมันก็ไม่ได้ไงแต่ใน ในมังงะแม่งรีบจบไปหน่อยนะเอาจริง ช่วงนี้เดินทางช่วงกลางคืนบ่อยมาไม่ทันไลฟ์จอมปีศาจ อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะ อยู่ทุกวันผมอยู่ทุกวัน จุดขายของ จุดขายของมูฟวี่ชอบทำบ่อน้ำตาแตกจริงจริงจริงมันมัน เออว่ะ มันตั้งแต่ตั้งแต่ภาคไอ้นี่แล้วนี่ตั้งแต่ภาคเสาหลักเพลิงอ่ะใช่ป่ะมันทำบ่อน้ำตาแตกแบบกระจุย ผมว่าน้องหัวเหลืองดูง่ายไปหน่อย เออมันง่ายไปว่ะ เอาจริงนะ ถ้าระดับนั้นนี่เซนิสึนี่แม่งระดับเสาหลักแล้วอะตอนนี้อีกตัวหนึ่งก็ไอ้นั่นอะไอ้หมูป่าเนี่ยใกล้แล้ว ไอ้หมูป่าเนี่ยก็กลัวว่าถ้าโผล่มาจะเวอร์เกิน <laughs> คุณนางฟ้ามาเร็วทุกวันเลย เออเขามาแทนคุณธิวราแล้วคนเนี้ย
おか
<laughs>
よかったね。
เราดูตอนสู้กับอสูรระดับหนึ่งโอ้อันนี้ อันนี้นี่ น่าจะตึง น่าจะตึง เพราะว่าจริง ๆ แล้ว แต่ว่ามันก็เป็นแอบเป็นฉากที่น่าจะนานด้วย <laughs> เพราะอดีตเยอะ อดีตเยอะมากสำหรับอสูรตัวนี้นะครับใช่ไหมเยอะมาก จอมปีศาจอ่านมังงะใช่ไหมครับ แน่นอน แน่นอน อันนี้ไม่ไม่พลาดซื้อแบบ ซื้อมาอ่านตั้งแต่ตอนที่อนิเมะแม่งเข้า Netflix อะแล้วแบบว่าอดใจไม่ไหวจริง <laughs> ซื้อจัดมาอ่านแม่งจนหมด อืม ชิโนบุเป็นซอยจุไปแล้วลูกเออ <laughs> ชิโนบุเป็นซอยจุไปแล้วเออ จริง ๆอ่ะผมเออเอออีกเรื่องหนึ่งผมแอบแอบขัดใจนิดนึงว่ะแม่งไม่น่าเลย แต่มันจะถือว่าเป็น spoil ไหมในนี้ไม่น่าไม่น่าหรอกมั้งเพราะทุกคนรู้ในเรื่องกันหมดแล้วแหละอืม
なんだって？
ชิโนบุตุยไหมบอกเราหน่อย เออ ใช่ชิโนบุตุยครับ นี่ ถือว่า spoil ไปเลยแล้วกัน <laughs> ใครเข้ามานี่ถือว่า ถือว่าพลาดไปแล้วนะ ใช่เหรอทำไมถ้าทำไมภาคต่อไปถึงน้ำตาจะท่วมผมก็จำไม่ค่อยได้ เอาจริงมันอ่านนานมากแล้ว ตั้งแต่สมัย อ่า สมัยที่มันออก The The Movie นู่นเลยอะตั้งแต่เรนโงคุอะแล้วผมก็อ่านจบช่วงนั้นแหละ แต่ตอนนี้มันก็นานแล้วนะสามมีสามปีอะแน่ๆสามถึงห้าน่าจะสามผมว่าน่าจะสามน่าจะต่ำๆสามปีแล้วตั้งแต่ Netflix เข้า <coughs> อาคาสายอมตุยเพราะโดนแฟนบอกว่าพอ <laughs> เออไอ้ไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยเป็นอาคาสะเนี่ย แม่งเวอร์เกินผมไปดูรู้สึก เดี๋ยวนะ คือถ้าอย่างนี้นี่คือ ถ้ามันไม่สำนึกเองมันมันไม่มีวันตายเลยนะ แล้วจะฆ่ามันยังไงวะอาคาสะเนี่ยคือถ้ามันไม่แบบว่าอยู่ดีๆมันนึกคึกแบบจำอดีตได้นี่คือ คือพี่แกจะไม่ตายให้ได้เลย พี่ก็โหดเกิน ว่าแล้วก็แบบอดใจไม่ไหววันนี้ก็เลยต้องมาเล่นดาบพิฆาตอสูรเนี่ย spoil ภาคต่อไปคามุยตุย เออ ใช่ อย่า spoil <laughs> เออเออมาเผื่อเผื่อคนยังไม่เคยดูด้วยนะ ได้ได้ได้จึ๊บจึ๊บเออ ผมจะพยายามไม่ spoil นะ ผมจะพยายามไม่ spoil ไม่ spoil เยอะเนี่ย <laughs> นิดหน่อยไม่ว่ากันเนาะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยมันปล่อยพายุได้ด้วยวะ เออ ลืมไปมันโดดหลบไม่ได้เหมือนวูชางนี่หว่า จึ๊บ เปี้ยงเขาให้ปืบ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 อื้อหือ แต่ไม่นึกเลยว่า กระบวนท่า ที่เจ็ดของเซนิสึมันจะออกมาเท่ได้ขนาดนั้น แต่มันก็ง่ายเกินแต่ถามว่าเท่ไหมผมบอกเลยว่าถึงขั้นต้องเอามาขึ้นภาพปกอ่ะคุณก็คิดดูมันเท่ขนาดไหนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับต้องบอกตรงว่าใครแฟนพันธุ์แท้เกมนี้ก็ ก็ไปดูซะหน่อยก็ดี นะจะได้สนับสนุนผู้ ผู้ที่เขาทำขึ้นมาแต่ผมว่ามัน มันถามว่าคุ้มไหม มันคุ้มนะมันจะไม่คุ้มตรงไอ้อาคาสะเนี่ยแหละ <laughs> ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้อินกับอาคาสะมากอ่ะผมว่าเออมันมันจะแบบคือมันทำดีมาทั้งเรื่องไหมมันจะแบบมาอยู่ดีๆมาแบบ เออแต่มันก็เข้าใจเขาแหละว่าแบบเขาบิวมาตั้งแต่ภาคนู้นน่ะจะมาปล่อยอาคาสะตายแบบแปลกๆมันก็ มันก็ไม่ได้ไงเขาเท่อยู่แล้วยิ่งตอนสู้เออไม่หลับ อืม เอ้ยฉันทำอะไรอยู่โอ้แป๊บนึง แชทก็อยากอ่าน ด่านก็อยากเก็บ เปี้ยงเซนิสึเหรอเซนิสึอ๋อหมายถึงเซนิสึใช่ไหมเท่อยู่แล้วยิ่งสู้ตอนไม่หลับ แต่ปกติคือเขาจะไม่เขาจะไม่เขาจะไม่สู้เลยดิตอนเขาไม่หลับอ่ะ เขามาหลับตอนเขาไม่สู้อย่างเดียวเลย ถ้าเป็นพรุ่งนี้เราจะดูทันไหมดูทันนี่เพิ่งวันแรกเองคุณ สวัสดีคุณพาราดอกด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ผมเพิ่งจะเดินออกจากโรงมาเลย <laughs> ใช่ไหมมีอะไรอยากโม้ไหมมีอะไรอยากคุยไหมเออคือแบบ เสียงดังฮะ แต่เด็กๆเสียงดังไปหน่อยมันก็ชอบเลยอันนี้ อันนี้ลงที่พี่ไปดูไม่ค่อยเจอนะคุณได้เป็นหัวแถวแล้วนะหัวแถวอะไรหรอ อ๋อหมายถึง <laughs> ไอ้นั่นน่ะนะดาบพิฆาตอสูรน่ะนะ แม่งเอาเรื่องจริงแต่สนุกนะผมว่า ถ้า เอาจากใจก่อนแล้วกันความรู้สึก ที่ผมไปดูอ่ะผมรู้สึกว่า สิ่งที่ชอบเลยนะคือฉากบู ฉากบูแม่งสุดจริง คือเป็น อ่านคอมเมนต์ผมข้างบน แล้วเขาเคลมไว้แล้วครับ ก็มีซีเคลมว่าปราสาทและขอบเขตแล้วก็มุสันในเว็บของเกม ก็อันนี้ต้องดูครับอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปผมว่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้แต่ แต่ที่มันเคยทำมาไงประเด็นคือที่มันเคยทำมาก่อนหน้านี้มัน มันแบบว่า มันทำแบบเนี้ย ชิโนบุผมเศร้าเลยเออ ใช่เอาเอาตรงว่าผมบอกผมบอกตรงผมเป็นคนผมอาจจะเป็นคนแบบว่าบ่อน้ำตาตื้นอยู่แล้วก็ได้แต่ว่า มันไม่ไหวจริงไหม ตรงชิโนบุมันน่าสงสารไปไหมแล้วก็ ตรงไอ้นี่ด้วยตรงคุณปู่คุณปู่เซนิสึก็ด้วยแม่งแบบ มันเกินมันเกินไปโดยรวมดีครับภาพดีเพลงดียืดไปหน่อยแต่สนุกครับอืม ผมอะนะ ผมผมคิดเหมือนคุณเลยคุณมิตรผมติดอยู่นิดเดียวเองคือมันทำดีมาทั้งเรื่องจนกระทั่ง มาถึงในเรื่องอาคาสะเนี่ยแหละมันแบบ แม่ง เสียเวลาตรงนั้นไปเยอะอ่ะ อืม แต่ก็รู้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปคือก็เข้าใจก็เข้าใจว่ามันต้องเล่า เพราะว่าในมังงะมันเล่าไง มันเล่ามาซะแบบละเอียดเลย แล้วเป็นอสูรที่ก่อประเด็นไว้ด้วยมันก็เลยต้อง อืม ต้องนิดนึง แต่ประเด็นคือ <laughs> มันขัด feel ไปหน่อยรู้สึกไหมมันมันไม่ใช่ว่าไม่อยากรู้นะมันรู้อะได้ เออ คนที่แบบ คนที่ไม่เคยรู้แล้วมารู้มันก็โอเค แต่ว่าคนที่ขนาดรู้ ขนาดยังไม่เคยรู้ผมก็น่าจะมีรู้สึกอะว่าแบบเฮ้ย feeling มันมันขัดไปหน่อยเปล่า feeling มันกำลังบู๊กันมันๆแล้วอยู่ๆมา ขัด feel กันขนาดนั้น <laughs> แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ แต่ถามว่าในเรื่องเขาดีไหมมันดีนะในเรื่องเขาแบบว่า ซึ้งอะ แต่อย่างน้อยข้าก็สิงทันจิโร่ให้กลายเป็นอสูรได้ โอ้โห ดีนะผมโดบกาแฟไปก่อนเข้าโรงแต่คนข้างหน้าผมหลับนะ เออ ผมไม่หลับนะ แต่ว่าช่วงจังหวะ <laughs> จังหวะอาคาสะเนี่ยคนในโรงลุกลุกแบบลุกกระจุยอ่ะ ผมก็เห็น เอ้ย เอ้ยเขาไป <laughs> เขาเลิกกันแล้ว เขาไปไหนกันวะ ไปห้องน้ำกันเต็มเลยครับ ผมก็นั่งดูเออ แต่ผมไม่ได้ลุกไปไหนนะแบบไหนๆก็เรียกได้ว่าซื้อตั๋วมาแพงอ่ะเจ็ดร้อย <laughs> ไอเราก็เห่อด้วย ล่อไปเต็มกราฟเลยนั่งโซฟาดูชิล ก็เลยต้องแบบขอนั่งนานๆหน่อย <laughs> ไม่กล้าลุก ว่าจะไปซ้ำอีกรอบหนึ่งเว้ย ซ้ำแสดงว่าชอบ ฉากปู่จ๋าผมร้องเป็นหมาเลยครับ เอ้ย เอาจริงไหมไอฉากปู่จ๋าน่ะปู่จ๋าปู่จ๋าลองไมค์อ่ะผมก็ร้องเหมือนกัน มันมันไม่ได้ร้องแบบฟูมฟายอ่ะแต่มันแบบ น้ำตาแตกเว้ย เอาจริงไหมตอนมันเหมือนเราเข้าไปเก็บรายละเอียดสำหรับคนที่ดูมังงะมาแล้วอะนะคือแบบว่า ตอนที่ผมอ่านอะในมังงะแม่งก็ อ๋อ น่าจะเป็นแล้วแต่ที่ด้วย ในมังงะอะมันเขาเรียกว่าอะไรอะฉากนั้นอะเหมือนเหมือนเหมือนอนิเมะเอ้ยเหมือนมังงะมันทำมาไม่ค่อยดีอะความรู้สึกผมนะมันรีบอะมันรีบจัดเลย มันไม่รู้ว่ามันเป็นที่คนวาดด้วยหรือเปล่า แต่ว่ามันเล่าแบบ มันเล่าเร็วมาก เร็วจนแบบบางทีบางทีรายละเอียดเรื่องเรา เราเก็บไม่หมดนะครับ มันมีแหละ มันมีบอกเพียงแต่ว่าการอธิบายด้วยภาพมันน่ะจะดูข้ามๆนิดนึง มันจะข้ามแบบว่า เป็นฉากนี้ฉากนี้ไปเลย โดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าแบบ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ มันจะบอกคร่าวๆ แต่ในในในอนิเมะนี่คือทำละเอียดอยู่อะคือเขาเน้นเขาเน้นบิวจริงๆนะ มามาจากเท่าที่ดูจากเท่าที่ไปดูมาเนี่ยเขาเน้นบิวอย่างเดียวเลย เน้นบิวบิวอารมณ์แบบขั้นสุด เหมือนเขาจะเริ่มจับจุดกันได้ว่าแบบว่า เอ้ย คนน่าจะดูเนื้อเรื่องกันมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไปเน้น เน้นบิวให้แบบว่าเนื้อเรื่องจากอารมณ์ตรงนั้นน่ะ มันส่งออกมาได้แบบสุดๆ ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่ มันส่งมาได้ดีจริงว่ะ เออ มันได้ feel มากอะ <laughs> ได้ feel ตอนบรรยายความทรมาน เห็นด้วยนะครับ ฉากปู่ในมังงะไม่ค่อยให้อารมณ์ เออ ใช่ใช่ผมรู้สึกงั้น มันไม่ใช่แค่ฉากปู่นะ จริงๆ ชิโนบุเองก็จริงๆ ตอนอ่านมังงะ มันสะเทือน สะเทือนใจอยู่แหละ เพราะว่าภาพมันโหดเว้ย ภาพมันโหด แต่ แต่พอพอมันเป็นในอนิเมะอะ นอกจากภาพมันโหดแล้วมัน เขาทำให้แบบมันบิวอารมณ์ได้ ได้ดีจริงๆอ่ะ เอาจริงๆป่ะ ผมพูดตรงๆนะ คุณจิตพานุ คุณจิตพานุ ต่อให้ต่อให้รู้เนื้อเรื่องอ่ะ เข้าไปดูก็สนุก เพราะผมพูดตรงๆนะ ผมอ่ะ คือหนึ่งเลยนะ เรื่องเนี้ย ภาพแม่ง ไม่ต้องให้บอก ฉากบูนี่คือโคตรมัน เราดูเล่นเกมอย่างเงี้ย ว่ามันแล้วใช่ไหมของเข้าไปดูในหนังนะ แม่งแบบ ไม่นึก เอาตรงไม่นึกว่าอนิเมะจะทำได้ขนาดเนี้ย สมัยเนี้ย ก่อนหน้านี้คือ เอาง่ายเราดูเราดูอนิเมะภาคภาคแรกภาคสองอะไรมา เราก็ว่ามันสุดเลยใช่ป่ะ อันเนี้ย อันเนี้ย เน้นๆ โอ้โหแบบสนุกจริงคุณ เข้าไปดู แค่ดูฉากต่อสู้มันก็โคตรเพลินแล้วอะดูจนลืมเวลา อุ้ย คุณพาราดอก คุณพาราดอก คุณ คุณเป็นคนแรกเลยนะเนี่ย โอ้ย เออสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คือช่องเรามี Membership กันแล้วนะครับผมชื่อ Infernal Flame Bearer Flame Bearer Flame Bearer อะไรนะครับผม ผู้ถือครองเปลวเพลิงแห่งนรกนะฮะ ของเรา คนแรกของเราผมคุณพาราดอก เอาจริงผมคาดผมผมนึกว่าจะเป็นคุณณัฐชัยนะ ผมไม่นึกนะเนี่ย ก็สำหรับสิทธิพิเศษที่จะได้นะครับผมนั่นก็คือเออโดนชื่อ นั่นก็คือชื่อเขียว นั่นมันได้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม แล้วอันที่จะได้ต่อไปก็คือสติกเกอร์ครับทุกคน สติกเกอร์ Infernal คนแรกของเรา ผมไม่นึกเลยว่าจะเป็นคุณพาราดอกแต่ขอบคุณมากนะครับ โอ้โห สุดยอด ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีไม่ได้สังเกตเลยว่ามีปุ่มเพิ่ม เออ ผมลืม ผมขอโทษ นี่มีสติกเกอร์นี้ด้วย ผมผมคิดสติกเกอร์อันนี้มาเพื่อคุณมิตรเลยนะเว้ย โดดเลยโดดเลยกับไอเนี่ยเหวมีอ่ะ <laughs> ผมคาดหวังอยู่นะคุณมิตร มีสติกเกอร์เหวมี ขอไม่ได้ครับผม ไอไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้มันจะต้องสนับสนุนช่องนะ อันนี้มันมันให้ฟรีไม่ได้จริงๆครับ <laughs> สิทธิพิเศษที่จะได้คือเอื้อ เฮ้ย คุณมิตร คุณมิตร โอ้โห คุณมิตรขอบคุณมากครับ คุณมิตรครับ <laughs> คุณมิตร สมแล้วที่อยู่แบบช่องเรามาตั้งแต่ ตั้งแต่แบบว่าอุ้ยชื่อเขียวเว้ยชื่อเขียวแล้วคุณมิตร คุณมิตรชื่อเขียวโคตรเท่ คุณมิตรมันมันไอ้นี่ได้ป่าวะผมอยากรู้ว่ามันมันสามารถที่จะอีโมจิได้ป่ะผมเป็นเจ้าของช่องผมสามารถใส่อีโมจิได้ป่ะ นี่ไง มาแล้วโลอินเฟอร์แนนของเรามีเอ้ยมีสู้ๆด้วย นี่น้องเซน่าสู้ๆครับผมมีโดดเลยโดดเลย มีโดดเลยแล้วก็หิวมีนะผมว่า อันนี้ทุกคนน่าจะชอบน่าจะชอบชอบไหมชอบไหม ชอบอ่ะ ชอบอ่ะผมมีข่าวดีมาบอกมันสามารถแก้ติ๊กเกอร์ได้นะเว้ยถ้าทุกคนแบบว่าถ้าในอนาคต เขาบอกว่าถ้าเกิดผมมีสมาชิกเพิ่มอีกสมมุติเรามีตอนเนี้ยตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่แค่สองคนใช่ป่ะถ้าเรามีครบห้าแล้วเรามีเพิ่มอีกสองคนเราจะเพิ่มสติ๊กเกอร์เข้าไปได้อีกเว้ยทุกคน นั่นหมายความว่าอะไรรู้ป่ะเราจะมี <laughs> เราจะมีมีมให้เล่นอีกนะครับคือไลฟ์นี้ตั้งใจจะมาปลดด่านนะครับแล้วก็มาคุยกับคนที่เรียกได้ว่าไปดูมาแล้วเหมือนกันนะก็ถ้า ใครไปดูหนังมาวันนี้นะครับผมเราสามารถมาแวะพูดคุยกันได้นะถึงฉากที่ประทับใจนะผม แต่ผมบอกเลยว่าเอาจริงนะ ที่ไปดูมาเนี่ย ฉากที่ชอบที่สุดคือของเซนิสึเลย
出歩けるようになったんだよな。
อันนี้คือที่สุดของแจ้ละรู้สึกว่าเอาเรื่องมาก
一緒に花畑とか登園とか。
ถ้าใครมี แบบว่าไปดูแล้วรู้สึกชอบฉากไหนนะพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับผมอยากรู้เหมือนกัน ชอบฉากชิโนบุโดนกิน
炭治
โอ้โหจริงปะเนี่ย ทำไมไม่ชอบตอนนั้นน่ะแสดงว่าเป็นคนชอบแบบฉากอารมณ์เอ้ยเรามีทั้งมูซันทั้งลุยอสูรข้างแรมที่แปดสวัสดีเอ้ยที่ห้าโทษสวัสดีครับ เน็ตผมตุยเออ เน็ตผมตุยอ่ะต้องชุบชีวิตแล้วป่ะ ชอบอีกา เออผู้ชายชอบอีกาอะไรอ่ะ โอ้เจ้าชอบข้ากันเหรอ
やるな。
มุยจิโร่เทสดี
少しでも気を抜いたら
อ๋อมุย
本気で怪我しそうだぜ。
มุยจิโร่เหรอโอ้ยสาวๆชอบมุยเยอะเนาะ ทำไมกันนะ
柱を
มันหล่อตรงไหนวะมุยเนี่ย
前にしても気をされてね。いい感じだよ、炭治郎。
แต่เออนิดนึงอ่ะคือผมว่ามันอาจจะเป็น taste ผมเองก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าน้องมุยอ่ะมันเหมือนเด็กใช่ปะ แต่ในโรงวันเนี้ย <laughs> เสียงมันโตมากอ่ะเสียงมันหนุ่มจัดเลยเสียงมันแบบมันโตแล้วอ่ะ
手が強くてもダメだ。
อืมแต่ว่ามันแต่เขาพากย์ดีแหละเขาพากย์ดีไม่ได้ว่าเลยแต่ว่า อืมแค่รู้สึกว่าเสียงมัน เสียงมันควรจะวัยรุ่นกว่านี้หน่อยนะอะไรเงี้ย
ごめん。
มีใครคิดเหมือนกันไหมหรือว่าไม่ได้ติดจริงๆผมก็ไม่ได้ติดหรอกมันก็พากย์ดีแหละ
炭治郎なら
แต่แค่มันดูแบบเสียงมันหน้ามันหนุ่มไปหน่อยอ่ะแบบยังไงดีวะหน้ามันเด็กอ่ะเสียงเหมือนเด็กอ่ะ
稽古で教えたことをうまくできるよ。
เสียงมันควรเหมือนเด็กอ่ะความรู้สึกผมนะเสียงน่าจะเล็กกว่านั้นหน่อยแต่นี่มันเสียงแบบโคตรหนุ่มเลย <coughs> อีหัวอีหัวเหลือง
次は俺が相手するね。
คอนเซปต์เก่งอะไรเก่งไปเลยอย่างหนึ่งเออ
炭治郎、行くよ。
แต่สุดท้ายก็ต้องปรับปรุงอยู่ดีนะ เพราะว่าไออีหัวเหลืองนี่
俺が教えたことはしっかり体が覚えてるね。
ถ้าไม่ผลิตท่าใหม่มาผมว่าก็น่าจะร่วงเหมือนกันนะ
ありがとう。
เพราะว่าท่าหนึ่งนี่คือ เขารับรู้กันหมดแล้วว่าท่ามันเป็นยังไงแล้วก็รับมือได้หมดแล้วอะต่อให้มันใช้พุ่งกี่รอบมันก็ มันก็ไม่น่าจะสู้ใครเขาได้ เขาจับทางได้หมดแล้วอะสุดท้ายก็ต้องปรับปรุงอยู่ดีเนาะ เย้ยโอ้โหงูโดนโอบานุย
イグロさんの動きが変わった。
หดปานสองขั้น
これはみんなの思いに
นี่ ปานโผล่ เออปลดปานมาโดนทืบเออโดนอีกรัวๆโดนอีก
高速移動を意識しながらイグロさんに教わっている立ち筋も意識するんだ。
โอ้โหโอ้โหเอาวะ
一振り一振り
โอ้ย
正しい立ち筋。大丈夫だ。
เกือบไปแล้ว ทำไมหลบเก่งยังอ่ะพี่อือหืออือหือ ทันจิล่วงไม่ใช่ทันจิโร่อันนี้ อ๋อย เฮ้ย เป้งเข้าไปหนึ่งที เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โหคุณพี่
もし気を抜いたら
คุณพี่ก็เก่งเกินคุณโอบานุยคุณโอบานุยเชิญยิ้มเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
三の
โอ้โหเก่งไปไหนอ่ะเก่งไปไหนอะเราอ่ะ เก่งไปไหน
筋肉の一つ一つの特徴を把握し、
อืมเก่งไปไหนเก่งไปไหน
集中しろ。
พุ่งตามโหไม่ทัน
立ち筋で
นี่
刀を振るんだ。
โอ้โหมีส่วนด้วยส่วนได้ cutscene เราเก่ง cutscene เหรอเราอ่ะ พุ่งเสียบโอ้ยเท่เกิน นี่นี่อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย เอาละครับทุกคนครับมีข่าวร้ายจะมาบอกนะครับก็คือว่าตอนนี้ <laughs> ถึงเวลาแล้วทุกคนอาจจะต้องแบบว่าไปพักผ่อนก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะในตัวในตัวอะไรล่ะไปอ่านคุณไปอ่านแชทคุณณัฐชัยมาดิคืนนี้ขอตัวก่อนนะครับฝันดีนะครับทุกคนผมไปพร้อมกันพอดีเลย เดี๋ยวมีคนร้องแน่ๆถ้าเอาไปลงเอาไปลงอะไร บายครับบายทุกคนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ ไลน์หน้าบ๊ายบาย